พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถือว่าวันนี้ปิดฉากในส่วนของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วบรรยากาศตั้งแต่ตอนเช้าเลยคือนักข่าวเนี่ยก็รายงานบอกว่านอกจากลุงตู่
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะมีบรรยากาศลุงป้อม
ใช่
ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งทางการเมืองอยู่มาเก้าปี
อืม
แล้ววันนี้ท่านต้องไปแล้วดูตอนท่านมาก่อนนะฮะตอน เก้านาฬิกาเก้านาทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้เดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาลวันนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะครับของคนที่ชื่อนายกพลเอกประยุทธ์โดยทันทีที่เดินทางมาถึงเนี่ยท่านได้มีการสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่บริเวณตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็มีเลขาธิการนายกคนสนิทคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิภาควันนี้เดินประกบด้วยนี่ฮะเก้าปีเต็มๆ
ค่ะ
ขณะเดียวกันสื่อเองเนี่ยก็มองว่าจริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าท่านใช้ฤกษ์ ของเวลานาทีไหมเก้านาฬิกาเก้านาทีแล้ววันนี้แน่นอนที่สุดเดินทางมาโดยรถเบนซ์ส่วนตัว
อืม ค่ะ
ในหมายเลขทะเบียนหนึ่งแปดแปดหนึ่งไม่มีอะไรหรอกครับแค่ขึ้นภาพเอาไว้อยากให้ดูเฉยๆนี่ฮะเพราะวันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวันปิดฉากจริงๆ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดสิงหาทันทีที่นายกรัฐมนตรีเองสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่นักข่าวพยายามถามบอกเป็นยังไงบ้าง
อืม
อธิษฐานอะไรวันนี้วันสุดท้ายของท่านแล้วปรากฏว่านายกก็ตอบสั้นๆก่อนนะฮะตอนมาถึงบอกว่าอธิษฐานให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นมีความสุขนะจ๊ะช่วยช่วยกัน ต่อไปจะไม่ได้ยินเสียงนะจ๊ะละมั้งคุณเศรษฐาคงไม่มีแบบนะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเอาโพเดียมทุ่มเลยจะไม่มีอีกแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ เออ ไม่มี
น่าจะมีท่านคนเดียวเท่านั้นเนี่ยนะครับวันนี้นักข่าวพยายามถามก่อนท่านเข้าทำเนียบบอกวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะพลเอกประยุทธ์บอกก็อย่างนั้นไงวันนี้ลาวันนี้แต่ฉันยังทำงานอยู่นะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเขียนหนังสือใช่ไหม
เขียนหนังสือข้างนอกก็พูดไงหลังจากจบงานนายกแล้วก็จะไปเขียนหนังสือ
แล้วก็บอกว่าเอาจริงอันนี้คือตอนมาถึงอ่ะขอฟังเสียงตอนมาถึงก่อนนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับและวินาทีก่อนที่ท่านจะหมดภารกิจวันนี้ได้เลี้ยงอาหารร่วมรับประทานอาหารอำลากับสื่อมวลชน
ค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีมาที่รังนกกระจอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยท่านนายกมาถึงปุ๊บก็เจอกระสือท่านก็บอกเอางี้ก่อนวันนี้ขอแบบไม่ต้องคุยเรื่องการเมืองใช่ไหม
อืม ใช่
เพราะว่าเก้าปีทะเลาะกันบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ทำงานพูดไม่เพราะบ้างอะไรบ้างก็ตามสไตล์หลังจากนี้ผมคงนิ่งสักระยะ ไปเที่ยวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะที่ผ่านมานั่งรถออกจากบ้านมาทำเนียบทุกวันชีวิตเราหายไปเก้าปีก็อยากจะอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
อ๋อนี่ท่านทานข้าวพร้อมกับนักข่าวอยู่ข้างหน้าเลยเหรอ
ใช่
แล้วคุณผู้ชมดูนะฮะเป็นการกินข้าว น่าจะเป็นวันนี้เป็นวันที่ท่านทำงานวันสุดท้ายกินไปด้วยไมโครโฟนเต็มโต๊ะเลย
ค่ะ เรียงเป็นตับเลย
แล้วเข้าใจว่านักข่าวก็ตั้งกล้องถ่ายท่านไปกินไปแล้วก็เล่าคุยสู่กันฟังปรากฏว่านักข่าวพยายามถามระหว่างที่ท่านรับประทานอาหารบอกว่าเห็นบอกว่าคุณเศรษฐาทวีสินมาพบไม่ใช่เหรอก่อนหน้านี้
อืม
ภาพในอดีตตอนที่เขาเจอกันเนี่ยคืออันนี้นักข่าวทราบว่าคุณเศรษฐาถามว่าเนี่ยอยู่ที่ทำเนียบมีห้องนอนบ้างไหมนายกก็บอกว่ามีห้องเล็กๆแต่งานเยอะท่านนายกบอกสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้นอนหรอกเพราะพวกเธอเนี่ยมารบกวนพวกเธอก็หมายถึงนักข่าวเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะพูดผิดหูไปบ้างก็ยอมรับอันนี้ขอโทษสื่อแต่ก็ทำเหมือนกับคุณอนุทินเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นสายหวานคุณอนุทินชาญวีรกูลวันนี้ก็มาด้วยบอกว่าคนอย่างคุณอนุทินเนี่ยเขาไม่ทะเลาะกับใครพูดจาดีตลอดฉันน่ะมันสาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
dark ขี้โมโหมันก็เป็นประจำอยู่แล้วเป็นคนคิดเร็วทำเร็วบางทีอาจจะไม่เหมาะสมดูผลงานเอาก็แล้วกันนี่ฮะ ขณะเดียวกันวันนี้อารมณ์ชื่นมื่นจริงนะตอนคุยกับนักข่าว
อืม
คุยเรื่องแต่งเพลงเป็นคนชอบแต่งเพลงแต่งเนื้อก่อนแล้วค่อยเอาทำนองมาใส่
ค่ะ
หรือแม้แต่เพลงเราจะทำตามสัญญา
อืม
ซึ่งท่านนายกก็บอกเอาจริงนะตอนแรกที่เขียนก็ความหมายแบบนี้จริงไม่นึกถึงหรอกว่ามันจะมาถึงตอนนี้คือมันมาถึงเก้าปีอะถูกไหมฮะ
ใช่
มีเสียงบางช่วงบางตอนไหนลองฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยฮะ
ค่ะ
นะแต่ผมก็ไม่เคยได้นอนสักที ใช่ไหมข้อมูลลบอยู่กับเธอดิไง นอนไม่หลับ บางทีพูดไปผิดไปบางทีโมโหไปกลับมาก็เสียใจเนาะไม่ควรพูดก็รู้อยู่ ต่างคนต่างก็เข้าใจกันแหละ อย่างพี่หนูเนี่ยไม่เคยทะเลาะใคร ตลอดใช่ไหม
พี่หนูสายหวานใช่ไหมครับ
ฮะ
พี่หนูสายหวาน
สายหวานนะ นั่นมันสายสายสาย dark เหรอสายดำเหรอ ขี้โมโห อันนี้ไม่อันนี้เป็นประจำอยู่แล้ว เราเป็นคนค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรล่ะ คิดเร็วทำเร็วอะไรมองนี่นะบางทีก็ อาจจะไม่ไม่เหมาะสม แต่เราดูที่ผลงานที่มันออกมาก็โอเคแล้ว บางครั้งก็ต้องดูมั่ง เพราะเราก็เป็นทหารมาก่อนก็รู้อยู่ ได้ได้จำเนื้อไม่ค่อยได้ ร้องอะไรทุกเพลงอ่ะจำเนื้อไม่ค่อยได้
มีคนแซวว่าอยู่อยู่เก้าปีแต่แต่มีเพลงบอกว่าขอเวลา
นั่นแหละก็อย่างนี้ยังไม่ได้ไม่เลิกเธอเนี่ย ตอนแรกก็คือตอนนั้นตอนนั้นก็ก็คือว่ามันก็ จริงงั้นจริงๆก็ไม่ได้คิดมาถึงวันนี้หรอก
คุณผู้ชมฮะเอาทีละมุมมะขณะที่วันนี้นี่นะท่านนายกรัฐมนตรีมันมีตอนกลับขอตัดภาพไปตอนกลับเลยแล้วกันนะครับเห็นบอกว่าตอนที่กลับเนี่ยตอนจะขึ้นรถคุณผู้ชมครับเก้าปีอะเนาะ
อืม
คือจะวิพากษ์วิจารณ์ลุงตู่จะชอบจะรักจะไม่ชอบจะยังไงก็ตามแต่ขอดูตอนกลับเลยนะฮะตอนขึ้นรถกลับปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะตอนขึ้นรถกลับเห็นบอกว่าได้สวมกอดดูนะฮะอันนี้คือตอนถ่ายรูปกับสื่อมวลชน
ค่ะ ใช่
มีคนสังเกตว่าวันนี้น้ำตาคลอคลอด้วยนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงอะใช่ค่ะคืออะไรฮะ
น้ำตาคลอซึ้งใจค่ะที่บรรดาสื่อมวลชนแล้วก็บรรดารัฐมนตรีต่างๆที่ร่วมทำงานกันมาเนี่ยนะคะ
โดยวันนี้ตอนที่กอดคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคและก็คุณธนากรวังบุญคนชนะเห็นบอกว่าน้ำตาคลอเบ้า
อืม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยฮะร่วมถ่ายรูปกับบรรดาข้าราชการ เก้าปีแล้วนะวันนี้ถือว่าสำคัญแล้วขอดูภาพตอนท่านขึ้นรถเลยเห็นบอกทันทีที่รถกำลังจะเคลื่อนออกจากทำเนียบ
ใช่
นี่ฮะ โอ้โห อะไรใครตะโกนไปใครตะโกนไป นักข่าวกำลังบอกให้หลบ เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ยินเสียงจะงง
อืม
ช่างภาพช่างภาพใช่ไหม
ค่ะ
ไปคือหมายความว่าให้หลบ
ให้หลบหลบไป
เออมาตะโกนไม่รู้เวลาเลย นี่ไหนไหนเปิดเสียงหน่อย จะว่าไปก็ใจหายนะ
อืม
เหมือนน้ำตาคลอจริงนะตอนเช็ดน้ำตาเลยนะฮะ
เช็ดน้ำตาด้วย อืม
เราไม่เคยเห็นท่านแบบมีอารมณ์แบบนี้
ค่ะ
นี่ฮะ ต้องไปจริงๆส่วนที่จะไปได้ตำแหน่งอะไรมากไปกว่านี้อันนี้เดี๋ยวรอดูเวลา
อืม อืม
คุณพีรพันธ์เข้าไปกราบที่ตักเลยนะฮะ
ค่ะ
ท่ามกลางว่าคุณพีรพันธ์จะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีพลังงาน และท่านนายกครับนี่คือวินาทีอีกหนึ่งนาทีหน้าหนึ่งของการเมือง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปิดฉากการเป็นนายกวันสุดท้าย นี่ครับ วันสุดท้ายจริงๆใช่ไหมวันนี้
ค่ะ
ขอดูช็อตหนึ่งหน่อยได้ไหมนี่นี่ฮะท่านก็ยังเปิดกระจกมาโบกมืออำลา ตอนที่กอดคุณพีรพันธ์หน่อยได้ไหมมันน่าจะเป็นภาพหนึ่งซึ่งคนไทยจะได้เห็นน้ำตานายก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
และท่านก็กลับฮะ เก้าปีเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอ๋อยังต้องมีการถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะมีช็อตหนึ่งที่กอดคุณพีรพันธ์ที่บอกว่าช็อตนั้นเหมือนกั้นน้ำตาจริงๆเนี่ยฮะ
อืม
คือเขาเข้าใจแหละเป็นใครก็คงจะแบบ
มันผูกพันน่ะ
มันผูกพันฮะเก้าปีนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ท่านจะไม่ยิ้มเห็นไหมฮะช็อตนี้แหละ คนเลยบอกว่าท่านเหมือนจะกั้นไม่ร้องไห้
อืม
แล้ววันนี้นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถือว่าเป็นการอำลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการ นี่ครับ ขอเปิดคู่กับมิวสิกที่วันนี้ทางด้านของช่องทำเนียบรัฐบาลไทยคู่ฟ้าเขาทำมิวสิกวิดีโอไม่เป็นไรทีมงานเปิดภาพนี้ตอนที่ท่านจะออกจากทำเนียบด้วยแล้วลองเปิดขึ้นมาพร้อมกันหน่อยเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าเป็นเพลงความฝันอันสูงสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนลองเปิดขึ้นมาให้ฟังหน่อยเจ้าหน้าที่ทำเนียบ
เขาก็
เขาทำเอาไว้
รวบรวมภารกิจตลอด เก้า ปีของพลเอกประยุทธ์นะคะ
นี่ คือแน่ใจล่ะมันก็จะมีทั้งคนรักคนไม่รักท่านคนชอบคนไม่ชอบนานาจิตตังแต่ยังไงก็ต้องยอมรับว่าท่านเองวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายของท่าน
อืม ค่ะ
สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย
รักก็คือรัก รักด้วยหัวใจรักด้วยสมอง รักด้วยปัญญา นั่นคือสิ่งที่เราทำให้โลกเราน่าอยู่ โลกเราสามัคคี วันนี้อันตรายมากมายที่เกิดขึ้นความขัดแย้งเกิดขึ้น เราจะต้องรักกันถ้าตราบใดที่คนหกสิบกว่าล้านรักกัน ประเทศไทยไปได้แน่ๆ
นี่ครับ ขณะที่อ่ะเรากลับมา
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ปิดฉากทางการเมือง ลุงป้อมให้คู่กันเลยนะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณวันนี้ก็ปิดฉากอีกเหมือนกันคุณผู้ชมฮะเพราะเอาจริงวันนี้มูลนิธิบ้านป่ารอยต่อจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมองว่าเวลามีอะไรเขาก็จะไปคุยกันที่นั่น นี่ครับปรากฏว่าวันนี้ปรากฏตัวแล้วนะฮะหลังจากที่หลายคนเองก็สงสัยว่าท่านพลเอกประวิตรท่านไปไหนวันนี้ท่านพูดคำแรกเลยตอนเจอนักข่าวนักข่าวห้ามถามการเมืองนะไม่เล่นการเมืองแล้วเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวไม่เล่นการเมืองนักข่าวพยายามถามว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคและตำแหน่งสสล่ะเพราะพลเอกประวิตรท่านเป็นบัญชีรายชื่อคุณผู้ชมฮะลุงป้อมก็จะไปเหมือนกันลุงป้อมตอบนักข่าวว่าเดี๋ยวก็จะลาออกคนอื่นก็ทำไป
ค่ะ
นี่ฮะนักข่าวพยายามถามว่าแล้วท่านจะลาออกเมื่อไหร่พลเอกประวิตรท่านไม่ได้ตอบคำถามนี้นักข่าวก็จี้ถามอีกบอกว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวใช่ไหมท่านตอบว่าใช่แสดงว่าจะลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าวันนี้ก่อนที่ท่านจะกลับท่านก็เอ่ยคำสั้นๆอาจจะไม่เหมือนกับพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมที่ถ่ายรูปกันแบบคลึกครื้น
อืม ค่ะ
แต่บิ๊กป้อมก็อวยพรสื่ออย่างอารมณ์ดีก่อนจะกลับ
เออ
บอกโอเคนะโชคดีนะทุกคนโชคดีจ้ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินเข้าห้องรับรองอันนี้จะเป็นช่วงแรกใช่ไหม
ใช่แล้วก็เอ่ยปากชวนสื่อมาถ่ายรูปหมู่ด้วยกันค่ะ
ไหนดูบรรยากาศฟังเสียงหน่อยสิฮะ
ไม่ต้องถามการเมืองนะ ไม่เล่นการเมืองแล้ว ก็เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวไม่ได้เล่นกับเรื่องการบริหารแล้วนะ เป็นสสอยู่แต่เดี๋ยวก็จะลาออก เดี๋ยวให้คนอื่นเข้ามาทำ
ก็จะทำทำทำหน้าที่แค่เป็น
เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวอย่างเดียว เออนะ โอเคแล้วขอขอโชคดีทุกคนนะโชคดีทุกคนโชคโชคดีจ้ะ
อันนี้คือตอนเข้าไปประชุม
ค่ะ
ดูตอนหลังออกหน่อยหลังจากออกพลเอกประวิตรเองเนี่ยนักข่าวก็พยายามถามเหมือนว่าท่านยังมีพลังอยู่ใช่ไหม
อ่า
พลเอกประวิตรก็บอกเป็นคนอื่นผมทำมาเยอะแล้วนักข่าวก็ถามว่าทำมาเยอะอยากทำต่อไหมพลเอกประวิตรบอกทำอยู่ทำต่อหมายความว่ายังไง นักข่าวจึงถามบอกว่าหมายถึงทำเพื่อประเทศไงพลเอกประวิตรก็ตอบว่าผมทำมาเยอะแล้วผมทำให้พรรคบ้างให้พรรคใช่ไหม
ใช่ ให้พักอย่างเดียว
นี่ ไหนแสดงว่าไปอีกเหมือนกันไหนฟังเสียงท่านหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
พร้อมนะคะ พี่พี่ช่างภาพ พี่พี่ช่างภาพพร้อมสามสี่ แสดงว่าลุงป้อมยังมีพร้อมนะคะ ลุงป้อมมองกล้อง
ฉันมีพลังอยู่เรื่องการกีฬา
การเมือง การเมืองยังมีพลัง
เป็นหน้าที่คนอื่น
โอเค
ประเทศ ทำมาเยอะแล้ว
คุณผู้ชมครับและแน่นอนที่สุดถ้าบิ๊กป้อมลาออกจากสสบัญชีรายชื่อจะต้องขยับคนที่สองเพราะท่านยืนยันท่านลาออกแล้วนะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าวันนี้ปิดฉากพร้อมกันนี่น้องเกดนี่ไม่ใช่ลูกบิ๊กป้อมนะฮะถึงแม้ว่าจะหน้าคล้ายกันเนี่ยนะฮะ
<laughs> แซวนักข่าวเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะเป็นนักข่าวช่องแปด
เออ
คุณผู้ชมฮะพลเอกประวิตรวันนี้ลาออกคนที่จะขยับขึ้นมาก็คือคุณสันติพร้อมพัฒน์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็มีข่าวว่าจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีอีกเหมือนกันแต่ถ้าสมมติคุณสันติไม่ยอมขยับเพราะเป็นรัฐมนตรีคนที่จะขึ้นมาลำดับหนึ่งจะเป็นคุณชัยวุฒิเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
นี่ฮะไหนขอดูบรรยากาศถ้าเทียบเคียงวันนี้ลุงตู่กับลุงป้อมเป็นวันสำคัญทางการเมือง ไปพร้อมกันเลย
ค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นสองอารมณ์จะยังไงก็ตามแต่เอ้าประมาณนี้ก่อนช่วงนี้นะครับ
ค่ะ